สวัสดีค่ะทุกคนและกลับมากับฟางโกโอเค วันนี้ฟางจะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็รีวิวเกี่ยวกับเรื่องหน้าอกหน้าใจเล่าประสบการณ์ก่อนเลยละกันนะว่าก่อนหน้านี้ก็คือฟางเป็นคนที่ตัวเล็กผอมบางร่างน้อยมากก็คือแบบโดยการที่ครั้งแรกเนี่ยฟางไปปรึกษาคุณหมอนะตอนนั้นคุณหมอใส่เป็นไซส์สามร้อยยี่สิบห้าซีซีเราใช้ชีวิตไปสักพักอะเรารู้สึกว่ามันมีปัญหากับการใช้ชีวิตประจำวันเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพและมันเริ่มเลื่อนต่ำลงซิลิโคนอะเนินอกอะมันหายไปจนฟางมาเจอเพื่อนนางแบบคนนึงอะเขามีหน้าอกที่สวยมากก็เลยแนะนำคุณหมอน่ารักมากคุณหมอชื่อคุณหมออ้นฉัตรพลนะก็เขาอะเป็นคุณหมอที่จบหลักสูตรมีเทคนิคต่างๆที่มาจากเกาหลีอะก็คือแตกต่างหมอใจดีมากคุณหมอบอกว่าเราลดไซส์หน้าอกลงเนี่ยแต่เราก็ยังสามารถมีเนินนะแถมเนินเราเนี่ยเนินอกอะจะชัดกว่าเดิมด้วยแล้วเป็นธรรมชาติด้วยฟังเลยกราบขอบคุณคุณหมออ้นฉัตรพลมากๆจริงๆคลินิกคือสวยมากเหมือนอยู่เกาหลีเลยมีพี่พยาบาลดูแลทั้งวันทั้งคืนเลยเป็นช่วงเวลาผ่าตัดที่ฟังไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกทรมานเลยฟังมีความรู้สึกเหมือนมันแค่แบบตึงๆอ่ะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ลุกนั่งเองได้สบายเลยที่ฟังเล่ามาทั้งหมดนะความประทับใจหลายๆอย่างนะถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่ามีปัญหาหนักใจอยากแก้ไขนะก็ติดต่อไปที่แฟนเพจก็ปรึกษาพี่ๆทีมงานแล้วก็คุณหมอได้ดูแลดีมากดูแลดีเหมือนพี่เหมือนน้องจริงเหมือนคนในครอบครัว